สวัสดีชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ผม เหนือเมฆนะครับ เด็กชายป สามนะครับ อายุแปดเก้าปีนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเกมให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยว ขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง นะ บ้านไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ห้องพี่นะครับ เดี๋ยวเสียบแบตแป๊บนึงแล้วเราจะเปิดได้นะครับ ถ้าเราเสียบแบตเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เสียบแบตแล้วนะครับ สายมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเคก็กดไลค์ให้คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับ ไม่ต้องติดตามก็ได้นะ เอาจริง โอเค รอคอมพิวเตอร์มาแล้ว เดี๋ยวนะ เรียนก็เป็นรูปแม่นะครับโอเค โหอย่าเพิ่งกวนดิเพื่อน โอเคเราก็กดมา ที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หานะครับ โอเคนะ ไม่รู้ว่าโดนผิด โอเคถึงนี่นะครับ ก็กดเข้าไป นะครับ อ่าก็จะเป็นภาพขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็กดขยายนะครับ โอเค นะครับก็จะเห็นมันเป็นคำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมมานะ โอเคเดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวผมมาแล้วครับทุกคนรอที่นี่ก่อนแป๊บนึงอุ๊ยอะไรอ่ะ เสียงก็จะดังนิดนึงนะครับเป็นเสียงคอมนะ เดี๋ยวมาแล้วทุกคน เราก็ไปเอาไอ้ตัวตั้งแหละ อันนี้นะครับ เราจะมาใช้ในการนะครับ นี่มันดี โอ้ตายเถอะกล้วยปิ้งได้ โอ้ยไอ้สาว ใจเย็นพี่โปรแกรม นะ ใจเย็นๆนะค่อยๆพูดค่อยๆจา ทำไมมันตั้งไม่ แนวตั้งไม่ได้หรอตั้งแนวตั้งไม่ได้หรอ ใครจะถือกล้องให้เนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาอะไรค้ำแหละ นี่ได้ละ ขอโทษครับห้องรกนิดนึง นิดนึงนั่นแหละทำ เสียนิดเดียวก็ได้นะ กดตรงนี้นะครับกดกับคลิป มาเลยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ นะครับ ก็เรียกเพื่อไปเก็บนะครับนี่นะครับก็จะเป็นปุ่ม นะครับห้ามชนนะครับมีให้อยู่สามชีวิตเท่านั้นนะ โอเคนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะออกมาได้แล้วนะครับ จากโซนที่แบบว่าไม่อันตรายนะ คราวนี้ผมจะพบกับความอันตรายนี่คือการชนนะครับ ชีวิตเราจะหายนะครับโอ้บ้าบ้าบ้าใจเย็นป้า ก็กดตรงนี้เพื่อปล่อยในตัดนะครับแต่จะเล่นยากมาก นะครับเกมนี้นะครับนี่ก็จะพุ่งออกไปแล้วนะครับ โอเคผมก็เฟลแล้วครับเพราะผมมาได้น้อยมาก โอเคเอาใหม่นะ วิญญาณนะครับในโทรศัพท์อาจจะยากกว่านี้นะครับแต่ว่า ในคอมมันอาจจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะทุกคนนะ โอ้ เกือบตายครับคุณดู ถ้าเจอปีศาจนะครับมันทำเราทีเดียวเราตายนะครับนี่อย่างเช่นเลือดเหลือสอง มันตบทีเรา นอนกับพื้นนะครับ ภาพมันอาจไม่สวยนะใช้มือถือถ่ายนะครับเนี่ย หัดถ่ายนะครับ โอเคก็เป็นการเปิดช่องครั้งแรกนะครับ ที่ได้ทำโอ้ โอ้ยายยายลาล่ะ โอเคนะครับเราก็สามารถเลือกตัวละครในการขยับเมาส์นะครับ โอ้ยน้ำเมาส์ไม่ได้อ่านี่ไงนะครับทุกคนอาจจะเห็นเมาส์ผมนี่เป็นตัวละครที่ผมเลือกนะครับผมก็กดเลื่อน นะก็ ถ้าคลิปนี้ถึงพันไลค์นะครับผมจะเล่น น้องเพนกวินนะครับให้ทุกคนดูเลยหนึ่งร้อยไหม แต่ถ้ามันถึงหนึ่งร้อยครับคงต้องเล่นเป็นตัวดำนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเล่นตัวนี้นะครับ สำหรับเกมนี้ ก็กดที่เดิมนะครับ กดตรงนี้นะครับเพื่อเริ่มเกมนะครับปั๊บนี่ ก็จะเป็นการเริ่มเกมนะครับ ตั้งกล้องก่อนนะ นะครับผมก็ค่อนข้างที่ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ ซึ่งว่าผมอาจจะหนีปีศาจไม่ได้ก็ได้ ในเกมนี้มีปีศาจนะครับลืมบอกนะ ก็บอกแล้วนะ ในเกมนี้มีปีศาจนะครับซึ่งมันจะวิ่งไล่เรานะครับ เกมนี้สำหรับหน้าหนาวนะแต่ตอนนี้ ก็ ก็ยังหนาวอยู่เออใช่โอ้ย หกร้อยสี่ นะครับนี่นะครับเลือดหมดแล้ว <laughs> ตายนะครับ อันนี้ก็หมดแล้ว ไอ้สปีดเนี่ยเพราะไม่ได้เก็บนะ กดเหมือนเดิมปั๊บเลื่อนมาเก็บนะครับ การหนีนะครับเราต้อง สมาธิ กว่าการเล่นเฉยๆนะครับ เมื่อวานก็ค่อนข้างที่จะวอกแวกนะครับ เมื่อวานนะได้หัดเล่นมาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เล่นอะไรมากนะครับ ได้ห้าร้อยเองเหรอ วิธีการออกนะครับ ก็ มาดูที่กากบาทนะ เมาส์เมาส์เมาส์มันนี่แล้วนะครับ ก็กดมาตรงนี้ กดตรงนี้เพื่อออกเกมแล้วก็จะออกจากไอจี ทุกอย่างนะครับ โอเค คลิปหน้าก็ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย